5-1จะได้เป็นทีมที่เคลียร์การเริ่มหลัง
ไปไหนก็ต้องเอาสปอนเซอร์ตามพวกมึงไปด้วยใช่ไหมเนี่ย เหี้ยแดกกันก็ไม่หมด
ผู้พัฒน์ให้กับศักดิพัฒน์สวัสดิ์ยิง
ก่อนนี้กูถนัดแล้วไม่ต้องห่วง
ประชาสัมพันธ์ถึง
ขนาดก็เล่นดี
3-4นะครับ ส่งรายชื่อนักกีฬาด่วนเลยนะครับวันนี้ รออยู่นะครับ
กูมา
พวกนี้มันที่ผายเลยสัส
ไปมาติดพุทธิพัฒน์ศักดิพัฒน์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วรวัฒน์
บอสอะ
บอส
ไปมานะครับตอนนี้ขออภัยเมื่อกี้มันต้องแค่ที่การมานะ
รอก่อน
เอาวุฒิพัฒน์ยังได้อยู่5-1เราไปกับศักดิพัฒน์ พุทธิพัฒน์โอ้โหติดบอลครับ
อุ้ย
โอ้ ออก ฟังเสียงนกหวีดด้วยนะครับลูกนี้ไม่ฟังครับ
เรียบร้อย
บอสบอสไอ้บอส
ผมกิจสีจาง โอ้โหเหลืองไปแล้วครับผมกิจสีจาง
ไอ้เหี้ยอะไร
กองเชียร์ของหนึ่งเก๊กเป็นอย่างมากเลยครับ ว้าว ดูครับมองมาเฮ้ย ข้างหลังดูครับ เอาไม่เข้าเอาไม่เข้า เอาเลยครับ ดูครับ โอ้โห ไม่เห็นนะครับ กองเชียร์ทิ้ง อภิเดชต้องใจเย็นนะครับ ต้องน้ำใจต่อกันนะครับนะ รู้แพ้ชนะไทยนะครับ
เหนื่อย
โอ้ครับ
นั่งแป๊บบอสนั่งแป๊บนั่งแป๊บไม่เห็น
ตอนนี้เริ่มเครียดหนักแล้วครับตอนนี้ตามหลังอยู่ หนึ่งลูก
เครียดดินัดแรกก็แพ้แล้วอ่ะ
มาแล้วต้นกิจ โอ้โหปีวัฒน์ โอ้โห ตอนนี้ยังคงนำอยู่ครับ ปีวัฒน์เล่นสั้นให้กับ
ตามไงตัดโอ้เหมือนกูแหละ เอาอีกเอาอีก แต่ละลูก ไม่ เสมอเหอะอย่าแพ้เลยสัตว์
ดูก็รู้แล้วครับผมก็ดูนะครับบราซิลกับโค ดูสูงมาก ไหลมาให้กับศักดิ์พัฒน์ ศักดิ์พัฒน์เลี้ยงออกไปไม่ได้พีระเล่นสั้นมา ติดอภิเดช พีระ
อุ้ย
ใจเย็นครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับวันนี้เราทั้งแพ้ทั้งชนะทั้งไทยนะครับไม่มีนะครับไม่มีอารมณ์นะครับต้องเล่นแบบ ห้ามมีอารมณ์นะครับ เพราะว่าใจเย็นครับต้องใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับเพราะว่าเราเล่นกีฬานะครับชนะแพ้ชนะเพื่อไทยนะไม่เล่นเพื่อ การขัดแย้งกัน เดี๋ยวมาเล่นโอ้โหไปนะ ได้อยู่เบียร์ พัฒน์ไม่ผ่าน เอาละครับลงมาใหม่เลยนะนี่ครับ เตะขึ้นมา ตอนนี้ลงมาใหม่ครับพัฒนาไม่เยอะไป กองหลังแล้วมัน เรา แต่เวลาต้องใจเย็นนะครับเราต้องเล่นเพื่อ สามัคคีนะครับไม่ใช่เล่นเพื่อการทะเลาะวิวาท ดูครับ
เพชร เพชรนั่งเพชร
ยังติดอยู่ดูครับดึงหมดดีครับ กระโดดมาแล้วครับตอนนี้ กระโดดมา
เพชรเพชร เพชร นั่งเถอะใจเย็น
บอลครับเป็นสั้นพัฒนา พัฒนาโยน โยนวิ่งโอ้ พัฒนา
อุ้ย
ดึงมาแล้วครับ
ว่าไม่ได้เล่น
สันติพัฒน์เลี้ยงหลุดสันติพัฒน์เปิดซ้าย
โอ้โหขาเจ็บอีกเหี้ย
ลงบอลพัฒนาปฐม ติดเอาติดตัวของกลับไป เอาละครับแล้วกลับมาแล้วครับตอนนี้เปลี่ยนแล้ว ยังไงแสนสร้อย เด็ดนี่เลยครับ
พี่นัดแขนเป็นไงบ้าง
บังกู
ติดแกนี่
เห็นแม่แม่งเล่นแรงอ่ะไอ้สัสบอกแล้วให้เล่นแรงๆมัน
ให้กับเราครับ
สั่นเลย5 ที
แม่งเล่นโคตรแรงอ่ะ
ให้ลูก
โหพี่นัดกระเด็นชิบหายเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอแพท
ตอนนี้ ลงมาแล้วครับ วิทยา ต้องใจเย็นนะครับ อากาศมันเย็นดีขึ้นมาร้อน ดีได้กลับมา ดีครับยังไม่ ออกเพื่อยิง
ปัก
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยแม่ง
ตอนนี้ คุณพัฒน์เป็นเตะตัดครับคุณพัฒน์เตะตัดเพื่อนเลยนะครับข้ามมา คุณพัฒน์ทำพาข้ามสนาม
บอลแพ้คนแพ้เว้ย
กูเริ่มหมั่นไส้แล้วเนี่ย
กูก็เริ่มหมั่น
ปฐมพร เดินมาให้กับนี้ คุณพัฒน์เตะออกไป ตอนนี้นะครับหนึ่งมาตั้งรับพลิกแล้วตอนนี้
ไอ้เหี้ยนี่หลายรอบแล้วตั้งแต่ที่รอดอ
ใครพี่โดเหรอ
ไอ้เหี้ยเบอร์8
โดยการเป็นเอาความเก่งมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟ
ดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย ใบแดงใบแดง ใบแดงเว้ย
หลายรอบแล้วไอ้สัสหลายรอบแล้วหลายรอบแล้ว
ตอนนี้ เล่นหนักนิดนึง
ฟีฟ่าไม่ยอมรับนะคน
3 นาทีเปลี่ยนตัวได้นี่
หลายรอบแล้วเว้ยหลายรอบแล้ว
เบาๆเปรี้ยว
ไอ้สัส หลายทีแล้วไอ้เหี้ยหลายทีแล้ว
รัฐกิจ
ไอ้สัตว์ขวาไม่มีคนเลยไอ้เหี้ย
หลายรอบแล้วไม่น่าโดนใบแดงได้แล้ว
ไม่น่าเข้า
ตามจริงตามจริงโดนใบแดงแล้ว เหี้ย
เตะอาจไง
เพชรบังไอ้เหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้
เพชร
เขากะยิงด้วยเมื่อกี้เห็นเขากะยิงเลย
สัตว์กูลุกก็ได้
มันรู้มากมันรู้มากมันรู้มาก
แม่งเตะทิ้งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เหลือ2 นาที
ยังเหลืออยู่ปฐมพรให้กับ
ถ่ายอยู่เหรอ
แม่งเตะทิ้งแล้วนี่เหี้ย หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ยเหลือ1 นาที ไม่ทัน มันเตะทิ้งแล้วไอ้สัตว์ดูดิ
ร่างตันนะครับตอนนี้มาด้วย
เห็นปะ ไอ้ต้นอย่าลากดิโอ้โห
ต้นพี่ต้น
มันจะหมดเวลาแล้ว
ต้น พี่ต้นเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
บอลให้กับพีรวัตร
เลยเร็วเร็วเร็วนะ
เห็นว่าตามสายไม้กับ
ยิง สัตว์ ออกได้แล้วไอ้สัตว์ จุดโทษ
ได้แล้วได้แล้ว
ออกแล้วไอ้เหี้ย
แพ้หน้าแพ้หน้า
เพชรสังหารไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงดูใจเย็นใจเย็น
มันไม่นี่กับวะเฮียไม่จุดโทษเหรอวะ
ยังไม่แดงอีกเหรอ
ไอ้จังหวะ
ไอ้แม่ไอ้เพชรได้อยู่แล้วไอ้สัตว์ ไอ้เพชรสังหาร ลูกลุ้นแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว
ใครยิงเพชร
โอ้ย เฮ้ยการเต็มที่หลบดิ ไปบอลโลก
กูนี่แม่งเด็ก
โคตรมันอะไอ้สัตว์หลบ
พาของขึ้น
หลบหลบ ชนะที่อะไร
เดี๋ยวมึงดูดิ เสมอที่อะไร3-2
3-2เลย3-3 3-3
จานเขาเล่นแรง
3-3
เห็นปะเสมอก็ใช่ไง